ครับครับผมวันนี้ก็เป็นงานเพรสนะครับผมแรบบืว่าเปิดเปิดตัวแล้วก็เชิญที่พี่สื่อมัฑนชน,นะครับให้มางานเปิดตัวแบรนด์ a m b เ s อร r แล้วก็ตัว ALG ที่มีครบทุกรูปแบบทั้งเป็นแบบที่ใช้สำหรับบ้านง่ายๆนะบ้านออฟฟิศหรือว่าเป็นโรงงานอุตสาหกรรมก็มีทุกรูปแบบแล้วก็พี่เวียก็ เปิดตัวว่าเป็นแบรนด์แอนบัสเตอร์คนล่าสุดของของ l อนะครับวันนี้งานเรามีช่วงนี้แล้วก็จะมีงานเลี้ยงช่วงช่วงเย็นซึ่งเป็นงานปิดแล้วก็จะอยู่กันทั้งวันได้ครับผมแล้วก็ดีใ,ใจครับเพราะจริงๆผมผมชอบในในนวัตกรรมแล้วก็เทคโนโลยีที่ LG นํานำมาปรับใช้เพื่อสุขภาพของผู้บริโภคซึ่งมันสำคัญมากกับยุคปัจจุบันอย่างเงี้ยแล้วผมเป็นคนที่ ส่วนใหญ่จะใช้เวลาประมาณแบบว่า80%อยู่นอกบ้านอะไรเงี้ยแล้วเวลาเรากลับบ้านมาก็อยากที่จะแบบได้พักผ่อนอย่างเต็มที่เพราะเนี่ยการพักผ่อนอย่างเต็มที่คือการที่เราได้อยู่กับอากาศที่บริสุทธิ์ซึ่ง a อ g ก็ตอบโจทย์ตรงนี้ด้วยนวัตก,กรรมแล้วก็เทคโนโลยีที่นำเข้ามาอยู่ใน Air นะครับซึ่งไม่จะเป็นเรื่องของกำจัดฝุ่น PM หรือแม้แต่การอ่าอูเโนซึ่งเขาเรียกว่าเป็นการแบบว่า ฆ่าเชื้อแบคทีเรียซึ่งมันอาจจะอยู่ในเครื่องปรับอากาศเราก็รู้สึกว่าโอ,อ้พอเรารู้สึกว่าเราเปิดแอร์กลับบ้านมาแล้วแบบได้อากาศที่บริสุทธิ์มันก็เป็นการพักผ่อนที่มันแบบเต็มที่ที่สุดเป็นการพักผ่อนที่เรียกว่าสมบูรณ์แบบครับผมต,ต,ตัวเดียวครบตัวเดียวตัวเดียวครบตัวเดียวครบครับผมมีเลือกหลายแบบนะครับแล้วแต่ว่าชอบแบบไหนซึ่งล่าสุดก็มีเป็นเป็นพาร์ตคูซึ่งเป็นการออกแบบให้ให้เข้ากับ วัยรุ่นหรือว่าคนที่อยากจะตกแต่งบ้านแล้วแบบอาจจะไม่อยากจะมีตัวแอร์ที่เป็นสีขาวอยากมีสีดำเท่ๆหรือสีเขียวแบบว่าที่ที่แบบว่าบางคนแบบว่าอาจจะชอบแล้วแต่เราางนะซึ่งทางทาง lg ก็ทำให้ทกทำให้ทุกรูปแบบแล้วครับครับใครที่สนใจใครที่รักสุขภาพนะครับอยากจะมีแอร์ดีๆไว้ที่บ้านอยากจะเป็นครอบครัวเดียวกับ LG อยากจะสุขภาพดีเหมือนพี่วีอยากจะแบบว่ามีอากาศสดชื่นไดพักผ่อนเต็มที่ก็มาเป็นครอบครัว LG ด้วยกันครับปวัี้ง่ะเอ่อจริงๆพูดไปหมดแล้วก็เลยไม่ไม่ไม่รู้จะพูดอะไรครับวันเลไทยนี้ก็ไม่เหงาเลยวนเลไท์นี้เหงาไหมอ่ะครับก็ปกติทุกๆวันก็เป็นวันที่ดีอยู่แล้วเราไม่ได้เจาะจงว่าวันสําคัญมีอะไรบ้างซึ่งเราก็จะพยายามแบบ ทำให้ทุกวันที่เราแบบว่ายัางมีชีวิตก็เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะมีความสุขอ,อยากจะมอบความสุขไปส่งต่อความสุขเราก็ราะเรารู้สึกว่าเรา <c oughs> เราไม่ค่อยเครียดครับผมแฮปปี้ครับแฮปปี้ดีพี่ไม่อย่างอย่างก่อนหน้านี้เหมือนเหมือนทางร้านอาหารที่ที่พี่อยาไปเราไปถ่ายเพราะวโฟลเหมือนอันนี้ไม่ทราบดีกว่าไม่พลาดจริที่อื่น <c oughs> ขอบคุณครับ <c oughs> ไม่ได้ดูไม่ได้ดูไม่ได้แบบว่าดูฟีดแบทอะไรเงี้ยครับก็ขอบคุณพี่ๆที่มาเมื่อวานอะไรเงี้ยที่แบบที่ที่มาแบบว่าอัปเดตชีวิตกันจริงจริงจริกว่าการเมื่อกาไปไหนมาไหนเราคนจะจับจ้องคนจะตามองมากเมื่อวานก็พูดไปแล้วก็บอกว่าก็บอกว่าเราก็ใช้ชีวิตปกติใช่ครับเพราะว่า เราก็ไม่ได้แบบว่าคือเราไม่ได้ทำอะไรผิดเนาะไม่ต้องทำอะไรหลบๆซ่อนๆอะไรเงี้ยแล้วก็ใช้ชุดปกติอย่างที่ทุกคนเห็นอะไรเงี้ยครับด้วยความที่เขาเป็นนักนึกวงการก็เลยอยากให้ปนที่คนขอขอใช่ไหมจริงๆมันเป็นจริงๆไม่จําเป็นวนะ่าเป็นนอกหรือในนะครับ <c oughs> ทุกคนก็จะต้องมีพื้นที่ของตัวเองคงไม่มีใครอยากให้ผมไปวุ่นวายชีวิตอยู่แล้ว <c oughs> ใช่ไหมฮะซึ่งผมก็จะไม่เข้าไปทําในสิ่งที่ผมไม่อยากให้ใครมาทากับเราอะไรเงี้ย <c oughs> ซึ่งซึ่งเราก็มองว่าตัวเราเองเป็นเป็นคนที่อยู่ในที่สวา่างเราพร้อมที่จะให้คนเข้ามาพูดคุยกับเราเพราะว่าเราคือคนของประชาชนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ากับบางคนเราก็ควรจะให้พื้นที่ส่วนตัวเพราะว่าจริงๆเขาอาจจะงงๆไม่รู้ว่าสังคมพวกเราเป็นแบบไหนเราก็ควรจะให้เกียรติซึ่งกันและกันจริงนะครับคุณจริงๆผมผางงนะมไม่ครับ <c oughs> ผมผมไม่ได้คุยเรื่องข่าวไม่ได้คุยเรื่องอะไรเพราะว่าเราถือว่า พื้นที่เนี้ยเดี๋ยวผมผมจัดการดูแลตรงนี้เองอย่างเงี้ยครับแสดงว่าถ้าาขับคือเราเข้ามาขอถ่ายรูปเป็นปกติใช่ไหมครับปกติก็ยังมีคนถ่ายรูปผมอยู่ครับย<ม>ังมีคนขอถ่ายรูปอยู่ก็คือเดินมาขอถ่ายรูปดีดีดีได้ขอดีดีได้ก็ถ้าวันนั้นรู้สึกว่า <c oughs> อารมณ์ดีมีความสุข <c oughs> อยากจะถ่ายรูปผมก็จับเซลฟี่เองเลยคือบางบางทีมนุษย์ก็เป็นมนุษย์นะครับ บางทีเราก็อยากจะมีเวลาที่ได้ไปพักผ่อนส่วนตัวบางทีเราก็อยากมีเวลาที่ได้พบปกะกับอย่างเงี้ยได,ได้ได้เจอพี่ๆอะไรเงี้ยเราก็พร้อมที่จะแบบว่าเต็มที่เพราะว่าเราไม่ใช่คนที่แบบเฟกเนาะถ้าเราแบบว่าเหนื่อยเราก็จะบอกว่าเราเหนื่อยนะคะวันนี้แบบว่าเจอกันงานหน้าเราก็จอยกันนะอะไรเงี้ยาาผมก็อะไรนะฮะเราไม่คุยกันเรื่องนี้ดีกว่าครับผม หัวใจสีสีชมพูดีครับครับผมใช่ยังยังไม่ได้ป่วยหัวใจดีครับมีความสุขนะมีความสุขมีความสุขครับผมมีความสุขดีครับอย่างอย่างส่วนตัวพี่เวียเครียดเวคะที่จะต้องตอบคำถามตลอดอะไรจริงๆไม่เครียดครับแต่ว่าไม่อยากตอบหลายรอบเพราะเมื่อวานเราเราพูดไปแล้วอะไรเงี้ย ไม่อยากพูดซ้าไปซ้ามาอะไรเงี้ยครับ <c oughs> ใช่เป็นห่วงเขาไหมครับว่าคนจะมาบางคนมาเปิดวงเปิดว่าบางดูนั่นนี่นนเออถามว่าผมก็ก็ห่วงด้วยครับห่วงตัวเองด้วยครับ <c oughs> คือเราพยายามทําให้ดีที่สุดนะครับเพราะว่า,าด้วยด้วยความที่เราเป็นคนในวงการบันเทิงซึ่งจริงแล้วมันไม่เกี่ยวกับว่าเราอยู่ในวงการบันเทิงหรือว่าเราเป็นอาชีพอะไร แต่สิ่งที่เราควรคำนึงถึงก็คือก็นั่นแหละฮะเรื่องของความเป็นส่วนตัวสิทธิส่วนบุคคลตา่างๆเราก็ถ้าเป็นไปได้ถ้าเราถ้าเราพอจะคิดได้ว่าเราควรจะให้เกียกรติกันอะไรเงี้ยก็ก็ช่วยๆกันผมไม่เคยฟ้องอยู่แล้วครับมผมไม่เคยว่าใครด้วยมผมรู้สึกว่าทุกคนมีสิทธิ ของตัวเองอะไรเงี้ยแล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่าบางคนอาจจะไม่รู้ไงครับว่าว่าทาได้แค่ไหนเพราะว่าอคนเรามานันไม่เหมือนกันเนาะบางคนก็ก็รู้ว่าควรทําหรือไม่ควรทําบางคนก็อาจจะรู้เท่าไม่ถึงการซึ่งผมผมไม่เคยตัดสินคนอื่นอยู่แล้วเราก็เราก็ได้แต่ว่าต้องมานั่งตอบพวกพี่ว่ามีภาพหลุดออกมาก็เป็นหน้าที่เราซึ่งเราก็ โอเคก็ไม่มีอะไรต้องปิดบังใช่ครับเพราะว่าเราห้ามห้ามคนไม่ได้อะไรเงี้ยแต่เราต้องแก้ไขมันได้ใช่ก็มันก็ไม่ได้มีอะไรต้องมาเหนื่อยใจอะไต้องมาต้องมานั่งสคริปมาพูดไม่มีก็อยากจะดูอะไรอยากถามอะไรก็ถามพี่เบียได้ใช่แต่ก็ถามครั้งหนึ่งแล้วเมื่อวานวันนี้ก็ถามอีก Okay, he's a cat.